เค็มโอ้โหเนี่ยกูไม่กล้าแดกละเพราะสัญลักษณ์แบบเนี้ยมีผงบุกอยู่ในนี้กินแล้วไม่อ้วน
มาเคี้ยวไปสนุกกับฟออย่างงี้
รอค่ะวันหลังอะรอกูแล้วกินพร้อมกันหน้าตาเราจะได้หันมาเอออะด้วยกัน
ไม่อร่อยนะไอสัตว์เนี้ย
<laughs> มึง
เราพูดได้เพราะว่ามันเป็นสโลแกนเขา
คลิปนี้แปดล้านวิวได้ไหม สวัสดีค่ะชาวเน็ต
สวัสดีค่ะอะไรไม่ได้กดอัดเลยค่ะตลก
กดแล้วค่ะตลกตลกค่ะกดไปแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะชาวเน็ตเฟิร์นกลับมาแล้ว
เจอ เฟิร์นกลับมาแล้วพร้อมของกิน
ที่หลายๆคนเรียกร้องมา
เรียกว่า
เรียกร้องกูไง
อ๋อ
บอกว่าน่ารักแล้วพี่เฟิร์นก็คือสวยเขาพูดอันนั้นกูไปเม้นเองพี่ไม่เห็น
เวอร์ ก็จะรวบรวมร้านที่เราคิดว่ามันฮิตฮิตใน TikTok หรือว่าเห็นคนแชร์กันเห็นคนกินกันอะไรประมาณนี้นะ
จริง นี่เท่าที่มองด้วยสายตาเนี่ยรู้จักหมดเลยนะว่าอะไรยังไงเพราะว่าขึ้น feed TikTok เนี่ยเห็นตลอดเจ้าของเจ้า
ไม่จะบอกว่าเยครัวซองแผ่นแบนเนี่ยที่เขาฮิตกันอะแต่กูก็ไม่รู้ว่ายี่ห้อไหนฮิตหรือเปล่านะแต่กูก็เห็นว่าแผ่นมันแบนเหมือนกันก็เลยเอามาก่อนแล้วส่วนอันเนี้ยอีนี่เขาบอกฮิตกูยังไม่รู้เลยฮิตไม่มีใครเคยเห็นเลย
จริง เออ เฮ้ยผมซื้อเพราะว่าผมถ่าย feed TikTok อะแล้วเจอเรือแรกก็เป็นหมอนะครับแม่ผมเรียกไอ้จ้าอ่ะผ่านอ่ะแล้วก็เมลอนอีเมลอนอ่ะผ่านผ่านแล้วก็
เออ เมลอนเออทาน แล้วมาเจอนี่
มาเจอนี่เลยน้ำพริกกากหมู
ที่เราไม่ได้คาดคิดคาดฝันเฮ้ยเฟิร์นแถวคอนโดเนี่ยมีอะไรเด็ดๆไหม
มีอะไรเด็ดๆไหม <laughs> เต่าบิน
ให้ซื้อมาเลยแม่งผสมกันไม่รู้กี่รสชาติอยู่ในนี้
ก็เด็ดนะก็เด็ดนะเต่าบินนะอ้าวสอนน้อง
เออ ส่วนนี้ไม่ใช่เค้กรสชาติของเนเน่นะคะของเนเน่หามาได้จริง
ค่ะ ของเนเน่ตอนเนี้ยณวันที่เราถ่ายทำเนี่ยเขาก็ออกบูธอยู่ที่พารากอนแต่เห็นที่บอกว่าออกบูธตอนสิบโมง
ๆอืม ยายนี่ไปต่อคิวไม่ทัน
ออกบูธตอนสิบโมงสิบโมงสามนาทีโซอังเซเว่นเขาบอกว่าเค้กลอดช่องในเซเว่นอะอร่อยเหมือนกัน
ว่า เมื่อกี้กูไปแวะเซเว่นมาแล้วค่ะจะสั่งหมึกกรุบมารีวิวก็ไม่มี
อืมอืม
จะทำข้าวผักโขมอบชีสแล้วก็แล้วก็ห่อสาหร่ายก็ไม่มีจะซื้อเค้กชอบก็ไม่มี
อย่างไม่มี ถ้าพี่ดวงตกขนาดนั้นพี่อย่าทำในช่อง YouTube อะจริงพี่กลับไปร้องเพลงเหมือนเดิมนะ
อยู่ เออเริ่มทำของกินเถอะไม่มีบุญอะไรสักอย่างเลย
เออมัน ไม่หรอกเราดันคอนเทนต์เรามันคือของกินที่มันดังและตอนนี้คือมันพอมันฮิตอะมันก็
ใช่มันยากนิดนึง
มันไม่ได้ฮิตธรรมดานะ
มีอะอ่ามีอัพเลยงงเลย
เต้นโชว์เลยลำไทย
อ่ะขนมไข่
รุนขนมไข่เนี่ยเป็นคนชอบกินขนมไข่อยู่แล้วคือขนมไข่ที่เฟิร์นชอบกินนะ
เออ
มันจะมีอยู่เจ้าหนึ่งอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีคือมันเป็นริมน้ำเลยแล้วเป็นแบบโบราณเลยคุณลุง
ไม่เห็นเคยซื้อมาให้กูแดกเลย
เมื่อกูเจอกันทุกวันมั้งนะ ชีวิตเจอกันทุกวันมั้งพี่โฟคือ
อ่ะหอมอยู่
ข้างนอกอ่ะมันต้องมีความกรอบๆหน่อยแล้วมันนุ่มในไอ้อันนั้นนะเจ้านั้นนะแต่อันนี้ไม่รู้เจ้านี้จะเป็นแบบนั้นหรือเปล่า
อืม อืม อันนี้ก็เจ้าดัง
เออเหรอ
อืม
พี่ซื้อมานานยัง
ตอนบ่าย มันเลยไม่รอแล้วไง
มันไม่ร้อน
มันแม่หนึ่งคือมันเย็นนิดนึงสิ่งที่ไม่เหมือนกับขนมไข่โบราณที่เคยกินคือเนย
อืม
ตีขึ้นมาเลย
แต่อร่อยนะ
เออแต่อร่อย
เด็กปัจจุบันชอบแบบนี้
เพราะมันมีความเป็นเบเกอรี่ปัจจุบันพี่มันมีความเป็นเบเกอรี่ที่มันมีความคือกัดไปคำแรกอะ
อืม อืม
เนยตะโกนออกมาเลย
เมื่อกี้กินมันอาจจะฝืดคอ
เออสักหน่อยอ๋อนี่เหรอ
อันนี้เออไอ้นี่ฮิตจัดมันมาจากไต้หวันป่ะเนี้ย
ใช่
ตัวฮิตเลยตัวเด็ดเลยที่เปิดร้านอยู่ที่เอ็มสเฟียร์เปิดวันแรกๆคนต่อแถวไปถึงนู่นเลย
ช่องสี่ใช่ไหม
อืมใช่
<laughs> ความพิเศษของมันคืออะไรพี่เฟิร์นเนี่ยเอามาวางสองอันเนี่ยอันดาวว่าน้ำสตรอเบอรี่น้ำองุ่นอ่ะ
เห็นมันเขียน top หนึ่ง top สอง
เออมันขึ้นเลยว่าอันเนี้ยขายดีอันดับหนึ่งอันนี้ขาย่ดีอันดับสอง
ใช
อ่ะเดี๋ยวดู
แต่คนสั่งเมนูนี้เยอะ
อ่ะเขาบอกว่าอันนี้คือชีสครีม
อืม
เกรปดันทีแดนทีจินอาจจะเป็นชื่อร้านมาจินมูแดนเนี่ยเออไม่ใช่ว่ะ
ไม่ใช่ชื่อร้านเขาชื่อนี้นายฉือเลย
เอ้ยน่าชัวน่าชอบ 不要来
หมูแย่เลย
พูดแล้วเว้ยตามเหมยไม่ใช่อันเนี้ยชีสครีมเหมือนกันแต่เป็นสตรอเบอรี่ jasmine tea
ใช่ก็คือเป็นชาผลไม้ทั้งคู่ที่ติดอันดับหนึ่งอันดับสองยอดฮิตของร้านเขาณตอนนี้ที่เราซื้อกินกัน
พี่อยากกินไหนก่อนให้ไปเลือก
กูอะไม่กินชีสเดี๋ยวกูต้องปาดชีสออกไปก่อนแล้วดูดแต่น้ำ
พี่เฟิร์นกินชีสได้มันชอบพี่โฟกินไม่ได้เรื่องของเขาชีวิตเขา
ก็ไม่ไม่ชอบชีส
ไม่ชอบอะไรหรอกถึงโสดมาถึงทุกวันนี้
เหมือนกินนี่เลยอะเยลลี่รสรสสีแดง
หึ เคียวโฮอ่ะเหมือนมีองุ่นอันเนี้ย
มันมีองุ่นอยู่ข้าง
อันนี้มีองุ่นอยู่ข้างใน
อันนี้ไม่เหมือนปีโป้รสสีแดงอันนี้อร่อยเลย
ไม่ใช่ อันนี้มีเนื้อเนื้อองุ่นด้วย
อุ้ยชอบชอบชอบ
อืม อันนี้อร่อย
อันนี้อร่อยกว่าเหรอ
อันนี้มันจะมีความด้วยความที่เราว่าเขาใช้สตรอเบอรี่ที่เป็นแบบสดๆเลยอ่ะมันจะมีความแบบได้รสสัมผัสของตัวเนื้อสตรอเบอรี่จริงๆอ่ะเข้าใจปะมีองุ่นด้วย
อืม อันนี้ก็อร่อยอันนี้ก็อร่อยแต่เราชอบอันนี้มากกว่า
ชอบนี้มากกว่า
สลับเลยค่ะ จบ
อร่อยเพราะอันนี้มีเนื้อองุ่นด้วยได้เคี้ยว
คนอยากกินน้ำเสือกจะต้องมาเคี้ยวอีก ลำบากใช่ไหม
จำไว้ค่ะคนเขาอยากกินน้ำ
หมายถึงมึงอ่ะ หมายถึงมึงอ่ะ
ก่อนนะเป็นพรีเซนเตอร์น้ำเนิ้มนู่นอะไรนะอุ้ยน้ำเคี้ยว
อุ้ยอุ้ยลื่นคอมากเลยมีผงบุกด้วยนะคะเคี้ยวกรุบกรุบ
ได้เคี้ยว ที่เมื่อก่อนนะเป็นพรีเซนเตอร์น้ำนะโอ้โห
โอ้อร่อยมากเลยค่ะมีผงบุกอยู่ในนี้กินแล้วไม่อ้วน
มาเคี้ยวไปสนุกกับฟออย่างงี้ <laughs> ต่อไป
ต่อไปต่อไปกินนี่ไหม
เอาสุดยอดเลยพวกเราอ่ะกินหวานก่อนแล้วมาตกข่าวสุดยอดจริง
กินแบบเคลือบเลยหรอ เออเดี๋ยวเรากินอันนี้อันนี้แผ่นกี่บาท
ร้อยหนึ่ง
แผ่นละร้อยเหรอ
ใช่ แผ่นละหนึ่งร้อย
เอาหน้าขายขายไอเดียพี่นู่นนั่นนี่เข้าใจ
กูยังไม่ได้บอกอะไรเลยกูยังไม่ได้พูดอะไรเลย
<laughs> อ่ะเดี๋ยวให้ดูว่ามันจะเป็นแผ่นแบบไหนความบางเป็นประมาณไหน
นี่หนาว่าผมกูนิดเดียวนะ
จริง อ่ะสมมุติว่าถ้ามันเป็นเนี่ยอ่ะมันประมาณเนี้ยมันก็ประมาณเนี้ย
แต่มันหอมอยู่นะ
อืมขออนุญาตกินอันนี้นะ อืมอันนี้อร่อยอันนี้อร่อย
อืม
แต่สุด อร่อย
อืม
อ่ะ
เหมือนกันแหละ
เหมือนกันแหละแต่ว่า
อืมอร่อย
มันนี่อร่อยว่ะ
อืมอร่อย
พี่วิมรสสตรอเบอรี่ดิพี่วิมรสสตรอเบอรี่ดิ
ไม่เอาไม่เอาแล้ว เดี๋ยวอ้วนกินอีกหลายอย่าง
สมมติคนดูบอกว่าอ้าวพี่โฟแล้วสตรอเบอรี่รสชาติเป็นไง
ลองไปซื้อกินดิ ซื้อกินเองแค่บอกเลยว่าเออมันอร่อยนะอันนี้คือยี่ห้อที่ฮิตหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ว่าอันนี้อร่อยดีนี่ต่อไปนี้บ้างอันนี้เขาเรียกว่า Churros นะคะเหรอ
ชอบมาก เวลาไปพวกดิสนีย์แลนด์พวกพวกยูนิเวอร์แซลอะยังไงก็ต้องวิ่งหากิน
อ่ะ อ่า
เออมันน่ารักอะน่ารักอะถ้าเป็นในดิสนีย์
แต่อันนี้ไม่รู้ว่ายี่ห้อนี้อะไรยังไงบ้างฮิตหรือเปล่าไม่รู้นะแต่เป็นช็อกโกแลตข้าวพอง
แน่ใจ เออ
อุ้ย มือมันก็กรุบกรอบนะอีทนะ
ชิมข้าวพองก่อน
ก็ข้าวพองอ่ะข้าวพองเคลือบช็อกโกแลตอ่ะมันก็อร่อยอยู่แล้วแหละ
อืม กรอบนะ
อืม
ไม่ไม่
จะกินได้ยังอ่ะ
ไม่หมายถึงว่ามันกรอบดีแบบว่าชิ้นน่ะ
เออจะกินทั้งชิ้นได้ยัง
อร่อย มันก็อร่อย
อืม
อร่อยเลยอะ
แต่ส่วนตัวคิดว่าอมน้ำมันไปนิดนึงนะ
เออเออ
อืม
นะ
หรือว่า หรือว่ามันอยู่นานแต่ส่วนตัวคิดว่าอมน้ำมันไปนิดนึงดูดิ
อืม
ดูซองมันหน่อยแต่ว่าอร่อย
มันอมน้ำมันทั้งมันต้องทอดชูโรสด้วยแล้วมันต้องทอดข้าวพองด้วย
อืมอืมอร่อย
อร่อย อร่อย อร่อยเลยอ่ะ
อืม อืมวันนี้อร่อยหลายอย่างเว้ย
อืมเหมือนมันมากระลอง กูเป็นโรคซึมเศร้าไปห้าวันแล้วนะ
ห้าวันเลยเหรอ
โรคซึมเศร้าเลย ดิ่งอะอยู่กับตัวเองอะ
เจออีกอันเน่าๆเข้าไปอ่ะ
เนยอันนี้นี่มันเนยหืนอะ
เราตัดหวานด้วยนี้ดีกว่า
จริง
น้ำพริกอีเฟิร์น
ไม่ใช่น้ำพริกเฟิร์นมันน้ำพริกลุงลง
ไม่ใช่อีเฟิร์นสั่งมาแล้วบอกว่า
มึงทำอะไร TikTok
พี่มารีวิวดิ
น้ำพริกกากหมูนั่นแหละเป็นตัวที่เลื่อนมาอยู่ใน
ไหน
feed TikTok ว่ะ เอ้ยไม่มีกลิ่นหืนนะไม่มีกลิ่นหืนนะ
กลิ่นเหมือนผงซองมาม่าเลยอะ มาม่าต้มยำกุ้งอะเขาบอก
เออมันต้องคลุกข้าวคลุกอะไรหน่อยกินอะไรดี กินกับชูโรสแล้วกัน
<laughs> มึงกินเดียวๆก่อนรีวิวให้คนดูก่อน
บ้ามันต้องกินกับข้าวมันไม่งั้นมันก็โดมันได้
ใครบอก
blend รสชาติกูเนี่ยละบอกเอง
อย่าเพิ่งเข้าปากนะรอกูก่อน
กินกิน กินกินเดี่ยวๆแล้วมันมันจะได้เหรอวะพี่น้ำพริกอะ
เออ
มันต้องคลุกกับอะไรบางอย่างไหมหรอ
อ่ะเดี๋ยวลองชิมกันดู อืม
มันมีข้าว
นี่เราคิดว่า
กินข้าวเอาข้าวพองเอาข้าวพอง
นี่นี่เราคิดว่ากากหมูเขายังไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่ปะ
อืมแต่มันดีตรงที่ว่ามันไม่มีกลิ่นหืนอะเปิดกระป๋องมาบางอันอะมันหืนมาตีหน้าเลยแต่เนี้ยไม่มีอันนี้โอเคนะเรื่องกลิ่นอะ
อืมอ่ะ ฟิวชั่นแต่ว่ารสชาติรวมๆกลมกล่อมดีนะอืมกลมกล่อมดี
อืม อืมอืม เขามีน้ำพริกไก่กรอบด้วยแกะแกะด้วยก่อนนะเผื่อ work หนังไก่กรอบเผื่อ
อ่ะ
work
อ่ะ ไม่อันนี้ไม่ใช่ไม่ work นะ
เอาไว้ work
อันนี้ก็อร่อยดีกลมกล่อมเฮ้ยเอออันนี้หนังไก่
อืม น่ากินอยู่น่ากินอยู่นะ อืมอืมอืม
รอค่ะรอกูก่อน
นี่ไงรออยู่เนี่ย ลำดงเหรอลำดง
อันนี้
ลำดงเหรอ
ชอบอันนี้เลย
เออเห็นไหม
เพราะว่าหนังไก่มันกรอบจริงๆเออ
อันนี้หนังไก่กรอบแล้วแล้วโอเคเลยอ่ะ
อืม
วันนี้อร่อยว่ะอันเนี้ยกินเล่นเพลินๆได้เลยเอาพูดตรงๆนะ
อืม
ไม่ได้สปอนเซอร์กับอะไรเลยร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ไม่รู้จะไปว่าเขาทำไมถ้ามันไม่ดีไปดู
สปอนเซอร์เข้าเหอะ
เออสปอนเซอร์เข้าได้ไม่ว่าจริง
เออ สปอนเซอร์เข้าเหอะเข้าได้เลย
ไม่ได้ห้ามไม่ได้ห้ามเลยเข้ามาเถอะ
เอออันนี้อร่อยอันนี้อร่อยอันนี้ได้อยู่ได้อยู่ไอ้หนังไก่อร่อยพอนี้เริ่มคอแห้ง
อืมอืม ก็ขอมันให้อะไรกะ
ๆเต่าบินสิอันนี้มีส่วนผสมของอะไรบ้างฝน
มีเป๊ปซี่น้ำเชื่อมบ๊วยชาไทยแล้วก็โซดา
เลิศ
ที่ใจพี่กดอ่ะในในตู้เต่าบินอ่ะมันจะมีเมนูผสมเยอะมากเช่นที่ชอบกินนะ
เออ
คือโกโก้ผสมน้ำแยมสตรอเบอรี่อันนี้อร่อยมากแล้ว
แต่อันนี้ไอ้ฝนเขา present มาเนี่ย
ว่าดีเหรอ
ไม่หนูเห็นมันเป็นเมนูแนะนำ
เห็นปะกูบอกแล้ว
แนะนำให้มึง
อันนี้แม่งต้องข้นแน่เลยอยู่ข้างล่างอะ
รักน้อง
ที่เหลือนะของอีฝนค่ะ มึงดมก่อนเด้เออกินไม่ลอยแล้ว ดมก็คือไม่มีรสชาติอะไรเลย
หัวชิมไปแล้ว
อาชิมเอากันใหม่อีกสักหนึ่งรอบนะหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว เอ๋ อ่ะโจเจ
เอาแล้วชิมโชย
น เนี่ยจะบอกเต่าบินนะทำดีมาตลอดนะ เนี่ยเป็นคนที่ยังเคยแบบเขาไม่ได้จ้างอะไรด้วยนะแต่แท็ก story เต่าบินเพราะว่าเป็นคนชอบกินเต่าบินมาเพราะรู้สึกว่าเต่าบินเป็นตู้กดน้ำที่ทำเมนูคุยกันก่อนคุยกันก่อนเต่าบินเป็นตู้กดน้ำที่ทุกเมนูอ่ะเหมือนแบบเขาไม่ได้แค่ทำน้ำออกมาคือทำออกมาแล้วแบบยิ่งไอของขึ้นชื่อเขาว่าอร่อยมากไอโอริโอปั่นอ่ะอร่อยมากอะไรเนี้ย
มึงมันเป็นรสชาติที่
ไม่หรอกมันก็คือเอาโคลามาผสมกับชา
ชาไทยแล้วก็บ๊วย
อืม
แล้วก็โซดา
มันก็มีความตื่นตื่นสดชื่นดีนะถ้าถ้าคิดให้ดีอะโลกนี้ประหลาด
มันเหมือนเป็นอารมณ์เหมือนประมาณว่ากินน้ำหมดปุ๊บแล้ว
เอาน้ำเปล่ามาเติมเหรอ
เออเอาน้ำเปล่ามาเติมแล้วก็แบบพอดูดน้ำเปล่าเสร็จอยากกินน้ำบ๊วยต่อแล้วก็คือมันผสมกันไปเรื่อยๆมัน
ใช่เหมือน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 เรากินชาดำอะ
แต่เราจับไม่ได้ถึงเป๊ปซี่นะ
ดับได้เลยอันแรกคือได้ซี่เลยเพราะพี่บอกว่าของหนูข้น <laughs> เพราะพี่บอก
มันอยู่ล่างไงของกูมีน้ำแข็ง
อืม
เอาเป็นว่าแก้วนี้กี่บาท
ยี่สิบห้า
เป็นเป็นเมนูแนะนำโอ้นี่อันนี้ดังเลยอันนี้ดังจริง
อ๋อยี่สิบห้า เอออยากกินอันไหนช็อกโกแลตดิใช่ปะ
ครับอุ้ย กินไงวะเออเอาให้ดูรูปทรงมันก่อนดิอันนี้คือตัวที่แบบเขาเรียกว่าอะไรตัวนี้
ทิมเบอริง
อะไรทิมเบลิงใช่ไหม
เออทิมเบอริง
อ๋อมันมีไส้ข้างในด้วยแม่เจ้า รอค่ะวันหลังอะรอกูแล้วกินพร้อมกันหน้าตาเราจะได้หันมาเอออะด้วยกัน
เพราะว่าตอนแรกที่กูกินไปแล้วแล้วกูเออคนเดียวกูขอโทษเอาตรงๆเลยนะ
กูบอกไม่ชอบอะมันแปลกวะ
ไม่แปลกเพราะว่าตัวไส้อร่อย แต่ตัวแป้งอะคาดหวังว่ามันจะต้องมีความฉ่ำเนยมากกว่านี้แต่สำหรับเฟิร์นอะไส้อร่อยไส้ช็อกโกแลตอะอร่อยนวลละมุนเลยก็อร่อยนะแต่ว่าแล้วแต่ชอบแต่สำหรับเราเราแค่รู้สึกว่าขาดเรื่องความหอมเนยไปนิดนึงเท่านั้นเลย
กินได้กินได้ เรามาชิมอันนี้บ้างดีกว่า
มาแล้วออกไฮไลท์อ่ะ
ลอดช่องวัดเจดนะน้ำตาลโตนดแต่ว่าไม่ใช่เจ้าดังนะคะ
ไม่ใช่เจ้าของพี่เนเน่นะ
ใช่แต่ว่าเจ้าไหนไม่รู้กดมา
แต่ว่าสั่งของเนเน่มาแล้ว ถ้าของมาส่งเดี๋ยวมารีวิวกัน
ถ้าคลิปนี้ถึงแปดล้านวิวเรา
ไม่ต้องทำหรอก จริง แต่ล้านวิวอ่ะ จะเอาแล้วเหรอ เหมือนพี่ฝันลงลงเลยอ่ะงี้
ให้ดูหน้าตาก็น่าอีทนะ
สั่งเค้กเนเน่มา นี่เดี๋ยวให้เปิดให้ดูเลยดีกว่าพ่อสั่ง
ทำไมไม่คุยเรื่องนี้ให้จบก่อน
เขาแล้วแบบเดี๋ยวจะเปยไง เปยให้คนรอติดตามดู รอดูค่ะ รอดูค่ะ ให้คอมเมนต์น้องพี่ไง
หาอะไร
อ่าว่าสั่งไว้ตรงไหนวะ อ่า
อ๋อมัน
ไลน์
มึงสั่งไว้แล้ว
สั่งไว้แล้ว รอมาส่ง
อืม
ไลน์ช้อปปิ้งอ่า
แต่มึงบอกเดือนมิถุนาไหมเหรอ
ใช่ไง ก็รอบเดือนมิถุนาไง
มันได้ของรอบเดือนมิถุนา
ใช่ ได้ของรอบเดือนมิถุนา
ตอนที่เราอัดตอนนี้คือวันที่สี่พฤษภา
ให้ติดตามว่าถ้าเค้กเนเน่มาส่งอ่ะ เดี๋ยวจะเรียกพี่โฟมารีวิวจริงๆ
รีวิว นี่เราจะตั้งใจทำคลิปต่อไปเป็นคลิปแบบนี้นะรวมของกินของร้านดาราเออ
ร้านดาราดัง ซึ่งทุกร้าน
กลัวว่าจะมีดาราคนนึงไม่ดังแล้วโผล่ของตัวเองมาแจมกูกลัวแค่นี้เลย
ลูกชิ้น ลูกชิ้นหมูหัน
ร้านดาราเอาที่แบบว่าเขากำลังฮิตที่หรือเป็นกระแสหรือว่าเราเจอดาราท่านไหนที่เขาทำขนมขายหรือว่าเขาทำอาหารขายเราจะลองซื้อมา
หรือเขาทำ หรือเขาทำลูกชิ้นขาย
หรือว่าลูกชิ้นขายหรือว่าพ่อเขาทำเอออะไรน้ำพริกอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวจะลองมารีวิวกัน
น้ำพริกเออ แต่คนในคลิปพี่โฟบอกว่าให้พี่โฟไปบุกร้านครัวลุงลงนะ เห็นปะเห็นไหมอย่าเฉยเมย
เห็น
เดี๋ยว
ไม่ได้เฉยเมยยังไม่ว่างไปไปแน่นอนแต่ว่าคลิปนี้แปดล้านวิวได้ไหม
อย่าเฉยเมย อืม โอเคมา
อืมเขามีนี่ให้ด้วยเขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่
น้ำเชื่อมไอ้นี่ น้ำเชื่อมลอดช่องอะแหละ ไว้กินกับลอดช่องอะ
เออเออเขามากับอันนี้นะตอนที่เราซื้อยี่ห้อเนี้ยซื้อมากดซื้อมาในในในแอปแอปหนึ่ง
แต่จริงๆเมื่อกี้ที่เราคุยกันนะว่าในเซเว่นน่ะก็มีเจ้าหนึ่งที่เขารีวิวกันใน TikTok เหมือนกันว่าอร่อยเป็นแบบขายในเซ่เว่นเลยเป็นเป็นเค้กลอดช่อง
เออใช อันนี้เรากินเรากินแบบยังไม่ใส่อย่างนี้ก่อนนะ
อ่ะอ่ะ
เขาบอกเป็นรส
ให้ดูพื้นสัมพันธ์ก่อนว่า
เขาเป็นรสช่องวัดเจดด้วย
ข้างบนเป็นลอดช่อง แล้วก็ข้างล่างเป็นเนื้อขนมเค้ก
อืม อืมอืมไม่เคยรอกูอีกแล้ว
ก็เมื่อกี้เห็นว่ากำลังจะตักเข้าปากพอดี
ดมมึงมันก็ไม่ขี้เหร่นะ
ไม่ขี้เหร่
อืม
เอาพูดตรงว่าไม่ขี้เหร่แต่ว่าให้พูดตรงๆเลยนะเฟิร์นจำรสชาติของลอดช่องวัดเจดได้เพราะเป็นคนชอบกินลอดช่องวัดเจด
อืม มึงเปิดใจกับลองอันนี้ลองจิ้มอันนี้อ่ะอีกสักหนึ่งทีมึงแต่พอรสช่องวัดเจดอ่ะพอมันเอามาทำเป็นแบบนี้มันอาจจะมีการ
เออรสชาติมันอาจจะเบา
เออรสชาติมันอาจจะเอออะไรเบาขึ้นหรือจางลงเปล่า
พอรสชาติพอ พอลอดช่องวัดเจดอ่ะมันเข้มข้นมากเลยนะพี่อย่างมันเข้มข้นมากมันดังไง
อืม ลองกินไอ้นี่ดูอืมใส่อันนี้ดูเหมือนยังแม่
มาละมาละ
ไปด่าเขาก่อนจะด่าว่าเขาโกหกว่าไม่ได้ใส่รสช่องวัดเจดก็คือถ้าเกิดกินอันนี้เดี๋ยวๆก็อาจจะรสช่องทั่วไปแต่พอมีเยน้ำนี่ราดเข้าไปปุ๊บวัดเจดมาเลยเตะจมูกเลย
จริงอันนี้อันสุดท้ายแล้วใช่ไหมที่มันเป็นของหวาน
ไม่สุดท้ายแล้วของของวันนี้เลย
โอเคอันนี้คืออะไรนี่ไงโอ้โหสโลแกนอะร้านเขาชื่อว่าอะไรรู้ป่ะ
สัตว์สัตว์
สุดๆแต่สโลแกนคืออร่อยสัตว์ต้องสุดๆ
มึงคือเขามั่นใจเลยนะเว้ยว่าของเขาอะอร่อยสัตว์
ไม่อร่อยนะ
เดี๋ยวเราดูถ้าเกิดเรากินปุ๊บ
ไม่อร่อยนะไอสัตว์เนี้ย เราพูดได้เพราะว่ามันเป็นสโลแกนเขา
มึง ไม่ถ้าเกิดเขามั่นใจขนาดนี้แปลว่ามันต้องอร่อยมาก
เออเดี๋ยวจะกินให้ดู
แต่เขาบอกว่าเนี่ย เพิ่มความอร่อยในการไป
อุ่นไมโครเวฟ
เออเข้าไมโครเวฟนู่นนี่นั่น
เอาไปดิฝน
ก่อนทาน
เอาจานมาใส่แล้วก็ไปอุ่นไมโครเวฟสามสิบวิ
แสดงว่ามึงอะกะจะด่าเขาเลยกะจะเล่นงานเขา
แต่
ไม่งั้นมึงไม่ทำขนาดนี้หรอกว่ามึงต้องเข้าไมโครเวฟเนี่ยตามที่เขาแนะนำ
ถูก
อ่ะงั้นรอแป๊บหนึ่งเลย มา
สองรส
อร่อย
มันเป็นลักษณะคล้ายขนมปังเนยสด
เออใช่มันก็คือเหมือนขนมปังที่เขาฮิตก่อนนะเนี่ยขนมปังคุณป้าเออเยาวราชอะไรอย่างเงี้ยน่ะ
ขนมปังไส้ทะลัก
เอออะไรอย่างนั้นน่ะ
แต่อันนี้ไม่น่าจะไส้ทะลัก
ไม่รู้เราไปเวฟมาอาจจะทะลักก็ได้นะ
อยากกินรสนู้นก่อนอ่ะ
หอมนะ
อืมอยากกินรสนู้นก่อน
อ่ะ
นุ่มด้วยอุ๊ยโอ้โห
อุ้ยเขาโอ้เนี่ย ข้างในฉ่ำมากมันคืออะไรเนยเหรออ่ะลองดูแต่ว่ามันฉ่ำอ่ะคนที่ชอบกินเลยแบบ ฉ่ำๆอ่ะอีอันนี้ถูกใจแน่นอนเลยแต่หอมนะอีท
อืม
อ่ะ อืม
อร่อยแต่เนยไป
เข้มข้นมากมึง
แต่พอกินไปอ่ะก็ไม่ได้เนยขนาดนั้นนะ
มึงกัดตรงไม่เนยค่ะกัดนี่มึงกัดนี่
แม่บังคับเป็นแม่กูเลยแม่กูยังไม่บังคับกูขนาดนี้เลยพี่
มึงกินตรงนี้ค่ะ
หู
ก้อนเนี้ยแหละสุดๆใครชอบกินที่แบบ
หู เออขนมปังเนยนมน้ำตาลอ่ะขนมปังเนยนมน้ำตาลอ่ะอันเนี้ยใช่เลย
ฉ่ำเนยฉ่ำเออ อันนี้ฉ่ำมากแต่จริงๆมันอร่อยนะแต่ใครที่ชอบกินแบบว่าทุกอย่างจางๆหน่อยอ่ะอาจจะรู้สึกว่าโหหนักเกินไป
อืม ถ้าคนที่แบบว่าอย่างพี่โฟอย่างเงี้ยที่แบบว่าโอ้โหมึงกูเลี่ยนกูเลี่ยน
ฉันกินเต็มที่ได้สองคำอะไรเงี้ยอ่ะกินหมดชิ้นไม่ไหว
อืม อืม บางคนที่กินเลี่ยนมากไม่ไหวอ่ะ
มึงแดกน้ำหน่อยวะมึงแดกน้ำหน่อยมึงแดกน้ำหน่อย
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวแล้ว
โอริโอนี่ก็ต้องฉ่ำมากเลย
ทีหลังอย่าปลุกกูมากินอะไรเลี่ยนๆแบบนี้ เดี๋ยววันนี้พี่โฟจะเป็นตัวแทนชิมให้กับเรา
ดูดิ ดูดิ ทะลักเลยอ่ะ
อืมไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
มึงมันน่าอีทนะ
อุ้ยไส้ทะลักจริงปิ้นออกมาเลยเป็นไส้โอริโอครีม
โอ้โห โอ้โห เนี่ยกูไม่กล้าแดกละเพราะไส้ทะลักแบบเนี้ยอันนี้ของเด็ดของดังเขาปะเนี่ยรสเนี้ยนะ
ใช่ใช่สองตัวนี้
รสดังเขามึงต้องกินนะเว้ยไอ้เฟิร์น
ก็นี่ไงจะชิมแค่ไส้ไง อุ้ย อร่อย ไส้อร่อย
รสดังเขาโอริโอ
อุ้ยไส้อร่อย
แล้วเราเป็นคนชอบกินช็อกโกแลตอ่ะ
อุ้ย
อืม
อุ้ยไส้อร่อยว่ะ
มันเค็มอ่ะ
ชอบมันนัวนัว
ฉันว่ามันเค็มจากเนย
อร่อย
เพราะเขาใส่เนยฉ่ำมาก
ไส้อร่อยแต่เค็มนะแต่อร่อย
มึงลองกินนี้เดี๋ยวๆดิ เค็มเขาใส่เกลือปะ
ใส่เกลือแต่ก็ไม่รู้ว่ามันเค็มเพราะอะไรหรือว่ามันต้องเค็มเออมันเข้มข้นอ่ะ
มันเข้มข้น ฉันว่ามันเข้มข้นมากๆใครชอบความเข้มข้นของเนยนมน้ำตาล
แนะนำ
แนะนำกินเลยพวกเราไม่สะดวกหวานไม่สะดวกอะไรอย่างนี้เท่าไหร่
จริงมันเกินไปไปแล้วเราเอามาไว้อันสุดท้ายด้วย
ถ้าเกิดเรากินอันแรกเราอาจจะกรีดกรีดกรีดกันเลยก็ได้เนาะ
เออเอออาจจะ work อาจจะ work ใช่
เออวันนี้รู้สึก โอเคกับทุกอย่างที่กินวันนี้เลย จริง
แต่เราก็รีวิวตามความเป็นจริงนะ ถ้าสมมติว่าอาจจะผู้ประกอบการบางท่านอาจจะแบบว่าอะไรยังไงให้เอาคำรีวิวของเรา ถือว่าเราเป็นลูกค้าคนหนึ่งเหมือนกัน เพราะเราอะไม่ได้รับ
ๆอืม ไม่ได้ชี้นำว่าเฮ้ยถ้าเกิดใครจะสั่ง
เออ ไม่ได้ชี้นำว่า
มึงอย่าสั่งนะ มันไม่อร่อย
เออ
เราไม่ได้ชี้แบบนั้น
แต่เราแค่รู้สึกว่า เอ้ย เราพูดตามความจริงว่ารสชาติตอนนี้มันงี้งั้นมีงั้นเออ
เออมันมันรสชาติตอนที่เรากินนะ ตอนนี้ลิ้นพวกเราตอนนี้
มันเหมาะกับคนที่ชอบกินลักษณะแบบไหน
ใช่ ก็บอกเลยว่าใครที่ชอบกินเลยเข้มข้น เยนี่อร่อยมากแนะนำ
ถูกถูก อ่ะ ที่กินมาทั้งหมดทั้งมวลชอบอะไรที่สุด
มึงถ้าเกิดกูบอกกูชอบอันนี้ได้ปะวะ
แต่มันอมน้ำมันไปหน่อยเนาะ
แต่มันอมน้ำมันมาหน่อยแต่ว่าชอบอันเนี้ยชูชูโรส
แต่ผมชอบอันนี้ ผมชอบอันนี้
เออ แล้วก็เดี๋ยวก็เยไอเค้กอันนี้ก็แอบชอบ
เออ ก็ดี ชอบอันนี้ แล้วก็แล้วก็
เอ้ย แล้วก็อันนี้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 
เออนี่ก็อร่อย
ปกติจะเป็นคนที่แบบเวลาใครต่อแถวซื้ออะไรก็แล้วแต่เราจะรู้สึกว่ามึงมันจะขนาดนั้นเลยเหรอวะอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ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 จะมีความแบบเออคนชอบต่อแถวแบบยอมไหมสมมติว่าไปต่างประเทศแล้วร้านดังไม่ต่อเลย
เออเหรอ ไม่ ไม่ เพื่อนกูจะต้องต่อชั่วโมงนึงก็จะต่อชั่วโมงครึ่งก็ต้องต่อกูบอกว่าไม่มึงกินเลยกูไปร้านอื่น
อันเนี้ยเฟิร์นกับเพื่อนพี่อยู่ด้วยกันได้ ที่ฮอกไกโดอ่ะมันจะมีร้านที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นเนื้อย่างเนื้อแพะเจงกิสข่าน
อืม
ร้านเล็กๆ แล้วข้างนอกก็ไม่มีที่ให้รอ ต้องทุกคนต้องรอนอกร้าน
อืม อืม
และหิมะก็ตก
อืม
สามสี่ชั่วโมงก็ยืนรอ เล่นเกมยืนรอ
อันนี้ไม่เลย อร่อยแค่ไหนดังแค่ไหนก็จะไม่ แต่ว่าเวลาไปกับคุณแม่โยชิอ่ะ
เออ
เขาจะบอกว่าเออรอหน่อยต่อหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดต่อนานเกินชั่วโมงอ่ะมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยเป็นชั่วโมงเลย
เออเกรงใจหรือเปล่าเออ
เออเกรงใจเราเลยแต่ว่าเนี่ยจะเป็นคนที่แบบต่อให้อร่อยแค่ไหนแต่ต้องต่อคิวแบบถ้าเกิดสิบนาทีสิบห้านาทีได้แต่ถ้าเกิดเกินครึ่งชั่วโมงรู้สึกว่ามึง
อืม ไปทำอื่นเถอะ
เออไปแดกอื่นเถอะ
แต่เนี้ยรอ
คือเป็นคนที่เรื่องกินไม่ใช่เรื่องใหญ่ก็ถามชาวเน็ตว่าเป็นชาวเน็ตอะร้านดังร้านอร่อยอะต่อแถวกันไหม
จะรอไหม ลูกชิ้นเงี้ย อ่ะ ลูกชิ้นหมูหันอะ
ลูกชิ้นไม่ต้องต่อแถวมึงมาปุ๊บได้กินปั๊บเอาไม่มีแถวเลยเอาพูดตรงๆไหว้ล่ะช่วยไปต่อแถวให้หน่อยได้ไหมล่ะนะ
ว่าง นะ ต่อแถวเดียวก็ได้ไม่ต้องซื้อ
มีมีที่ไหนสาขา
ก็หลักๆเลยคือตลาดสดธนบุรี
อันนี้เปิดแล้วแล้วปิดวันไหน
ปิดตอนเย็น เดี๋ยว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 
อ่ะใครชอบกินหวานตอนแรกตอนแรกไม่คิดว่าวันนี้เราจะมีของหวานเยอะขนาดนี้
ของหวานทั้งนั้นเลยค่ะมีของคาวเนี่ยแหละที่กูสั่งมาเนี่ย
เอาเป็นว่ารอบหน้ารอบหน้าเดี๋ยวแก้ตัวเจอกันใหม่ไม่ให้เฟิร์นแบบเหนียวคอละ
แล้วรอบหน้าเดี๋ยวกูคิดให้อันหนึ่งก็คือดาราใช่ไหม
อืม อืม
ไปรวมเลยของกินที่เขาดังๆใน TikTok ที่เขาเอาเนี่ยมารวมกันในเซเว่นอะ
มึงแล้วตอนเนี้ยเวลามันฮิตอะมันหาไม่ได้กูก็ไปหามามันไม่มี
เงินไม่ต้องทำละไม่ไม่ทำแล้วนะคะ มันยาก ชีวิตเฟอร์พี่โฟไม่ได้ต้องมาโฟกัสกับอะไรยากๆขนาดนั้น
จะพยายามแต่ไม่รับปากอะเออเออไปกินข้าวกันนะชาวเน็ตอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็คอมเมนต์มาด้วยว่าอยากให้ไปร้านไหนอะไรยังไงกินอะไรก็พิมพ์มาแล้วกันนะจ๊ะบ๊ายบายจ้าอย่าง
ไปคลิปหิวข้าวแล้ว เอาตรงนะวันๆกูไม่ทำอะไรหรอกนั่งคิดคอนเทนต์ให้พี่อะ
เออสารแหน่เสือกมากแล้วกูไม่ได้อยากได้ด้วยดูดิเห็นไหมคิ้วคิ้วไม่เลอะนี่เออแล้วทำไงเซ็กซี่เออ
คนดูอ้วกกันเป็นแถวไปหมดแล้ว
เขากดปิดแล้วกดข้ามมาตอนนี้กูบอกเลย